เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยสุมาลีบุกป่ามา เนี่ย สวยจังเลยเพื่อนๆ ดูนะคะเนี่ย เพื่อความเป็นยูทูบเบอร์แล้วอะไรก็ทำได้นะคะเดี๋ยวเราดูสิ โอ้นู่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุมาลี ให้เข้ามาตัดต้นชะอมตรงดินว่างๆข้างบ้าน มันรกเป็นป่ามากเลย พอตัดเสร็จสุมาลีเห็นอะไรแดงๆเขียวๆแวบๆอ่ะ เดี๋ยวสุมาลีจะลงไปนะคะเนี่ย ลงไปลุยป่าไปดูซิว่า บอนอะไรมันมาขึ้นนะคะเนี่ย นี่สภาพมันเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย เนี่ยข้างบ้านสุมาลีเนี่ย ที่ดินมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันรกเนี่ยค่ะ แล้วสุมาลีจะลงไป เพื่อยูทูบเบอร์แล้วสุมาลีทำได้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวสุมาลีจะลงไปลุยป่านะคะเดี๋ยวจะไปดูซิว่าไอ้เขียวๆแดงๆนั้น มันมีสาระดีบ้างไหมที่จะทำคลิปหรือจะเอาขึ้นมาปลูกได้หรือเปล่า เดี๋ยวตามไปเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะสุมาลีจะไปบุกป่านะคะข้างกำแพงรั้วบ้านสุมาลีเนี่ย อยู่ๆเขาก็มีบอนมาขึ้นโดยที่ว่าสุมาลีก็ไม่เห็นนะคะวันนี้ เขามาตัดต้น ชะอมออกสุมาลีก็เห็นแวบๆว่ามีอะไรแดงๆเขียวๆงอกอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวสุมาลีจะไปดูนะคะเพื่อนๆว่าสุมาลีควรจะเอาหรือไม่เอาดีโอ้มันรกจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยดูสิคะเนี่ย บอนยักษ์มากเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะสุมาลีควรเอาดีหรือไม่เอาดี เนี่ยค่ะ มันงอกขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ สุมาลีว่าจะขุดอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันมีกระเบื้องอยู่ข้างล่างเดี๋ยวถ้าลื้อแล้วเดี๋ยวเจอตัวอะไรก็ไม่ทราบ เนี่ยเพื่อนๆว่าสวยไหมเนี่ย ถ้าเขียวๆแดงๆอย่างนี้สุมาลีก็ชอบอยู่แล้วแหละ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะเพื่อน ดูป่านะคะนี่ป่าจริงๆนะคะเนี่ย ดูป่านะคะสูงท่วมหัวเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ยสูงท่วมหัวเลย แล้วมีบอนมาขึ้นเนี่ยเพื่อน เนี่ยค่ะ นี่บอนสีนี้นี่ นี่เดี๋ยว เนี่ยเพื่อนๆ ดูนะคะนี่บอนอะไรคะเนี่ยสวยจัง มีหัวอยู่ข้างล่างแน่เลยถึงได้งอกขึ้นมานะคะเนี่ย มันเป็นป่าข้างตรงเนี้ยเป็นดิน ที่เจ้าของเขาไม่ได้มาดูแลค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะบอนมาขึ้นสวยจังเลยค่ะเนี่ย สวยจังเลยเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะลองขุดไปนะเดี๋ยวต้องหาคนมาขุดก่อน ไม่กล้าขุดค่ะเดี๋ยวไปลื้อกระเบื้องขึ้นเดี๋ยวเจอตัวไม่มีขา เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยสุมาลีบุกป่ามา เนี่ย สวยจังเลยเพื่อนๆ ดูนะคะเนี่ย เพื่อความเป็นยูทูบเบอร์แล้วอะไรก็ทำได้นะคะเดี๋ยวเราดูสิ โอ้นู่น หัวเขาอยู่ใต้กระเบื้องนะเพื่อนๆนะ คงจะเอายากอย่าไปยุ่งกับเขาก่อนเลยเดี๋ยวมีตัวอะไรอยู่ข้างใน เราถอยกำลังออกดีกว่านะเพื่อนๆนะเดี๋ยวว่างๆค่อยหาแรงงานมาช่วยขุดให้ วันนี้สุมาลีภาคสนาม นะคะเนี่ยแวบๆเห็น เห็นอะไรแดงๆเขียวๆก็เลยลงมาบุกป่าเดี๋ยวต้องขอถอนกำลังก่อนนะคะเพื่อนๆมันอันตรายเดี๋ยวเผื่อว่ามีสัตว์ร่วมโลกไม่มีขาออกมา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะเนี่ย ทำได้ทุกอย่างที่จะเป็นคลิปนะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ถอนกำลังก่อนค่ะ